กราบสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับท่าน ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลนะ คุณพ่อก็เลยไม่ได้ออกคลิปเลย เพราะว่า กลัวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ดูคลิปกันนะ ก็เลยแบบว่าพักช่วงนึงไปให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกสนานแล้วค่อยกลับมาดูคลิปกันนะครับ ใส่แมสล้างมือเจลล้างมือนะครับ บ่อยๆนะครับ ก็จะได้ช่วยป้องกันโควิดเพราะตอนนี้เริ่มระบาดอีกรอบแล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนองานไม้นะครับ ก็จะมาทำที่นั่งใส่รองเท้า แล้วก็ชั้นวางรองเท้าบวกกับที่เก็บของเล็กน้อยนะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นที่เราจะต้องมีกันก็คือนี่ตลับเมตร ไม้ฉากนะ อันนี้ไม้ฉาก แล้วก็เลื่อยไม้หรือเลื่อยปังตอเลื่อยเลื่อยสว่านเออเขาเรียกอะไรเลื่อยจิ๊กซอว์ก็ได้แล้วแต่ใครที่มีนะครับ แต่คุณพ่อเป็น ดี ไอ วาย แบบบ้านๆก็คือเราก็มีอุปกรณ์น้อยเราก็ใช้แบบน้อยๆนะ แล้วก็สว่านมือหรือสว่านถ่านก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวจับฉากมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แล้วก็ น็อตเกลียวปล่อยที่จะต้องมีนะ แล้วก็มีดอกสว่านไว้เจาะนำแล้วก็ หัว สว่านที่เป็นไขควงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะทำยังไงออกมาหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย คุณพ่อจะทิ้งแบบไว้ให้ข้างใต้เหมือนเดิม ช่องนี้มีแต่ของฟรีนะ เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่าเหมือนเดิมที่เคยพูดไว้แบบอยู่ตามขนาดของแต่ละบ้านๆของเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่าบ้านใครใหญ่ก็อาจจะต้องการกว้างขึ้นก็ได้ หรือแคบลงก็ได้อ้อลืมไป อันนี้ก็ต้องมีนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ขาดไม่ได้ เพราะว่าเราจะทำเป็นที่นั่ง อันนี้คือฟองน้ำ คือคุณพ่อเอามาทำเป็นเตียงนอน แล้วมันเหลือ เพราะว่ามันเกินเนี่ย มัน มัน มันเขาเรียกอะไร มันยาวเกิน เพราะว่าสองแผ่นต่อกันแล้วมันยาวเกินหกฟุต ก็เลยต้องตัด พอตัดแล้วมันก็เหลือ ก็เลยไม่รู้จะเอามาทำอะไร ก็เลย เอามาทำคลิปนี้ดีกว่า แล้วก็หนัง หนังเทียม หนึ่งผืน เอาไว้ทำเป็นเบาะนั่งเหมือนคล้ายๆโซฟา หนังเทียมราคาเท่าไหร่ ตกอยู่ที่ เมตรละร้อยนิดๆ แล้วแต่ว่าความหนาของหนัง หนังเทียมอะ ความหนาของหนังเทียมว่าหนาเท่าไหร่ อันนี้คุณพ่อซื้อมาคุมรถหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ ไม่ได้ใช้มันแล้ว ก็เลย เออ เดี๋ยวมันจะเสียหรืออะไรเงี้ย มันจะเก่าก็เลยเอามาทำคลิปนี้ดีกว่า ส่วนอันนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยนิดๆ มันหนาแค่นิ้วเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้หนากว่านี้ก็มีสองนิ้ว สามนิ้วเลื่อยไล่ขึ้นไป อันนี้ก็คือที่เขาใช้ทำโซฟาแหละ แต่ว่าคุณพ่อชอบตรงที่ว่ามันนุ่มแล้วมัน ไม่ยุบก็เลยเอามาทำที่นอนนะ เดี๋ยวเรา ไปเลื่อยไม้กันดีกว่าครับ ถ้าเราไม่มีปืนลมเราก็ใช้ปืนยิงแม็กธรรมดาก็ได้ตามนั้นเลยฮะ โอเคไปเราไปเลื่อยไม้กันก่อนเลย นี่อีกคลิปนี้ก็เคยทำไปแล้วนะไอ้ที่ชั้นวางรองเท้านะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็ลองเข้าไปทำดูตามกันดูได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะทำเพิ่มเติมมาเพราะว่าที่นั่ง ที่นั่งตรงบ้านคุณพ่อมันไม่มีที่ใส่รองเท้าก็เลยทำขึ้นมาเพิ่ม ทำเป็นที่นั่งใส่รองเท้านะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก ก็เดี๋ยวเรา ชมไปพร้อมกันเลยก็แล้วนะครับเนี่ยประกอบกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะ ก็คือเราก็จะได้คานรับน้ำหนักแล้ว อ๋อ นี่เป็นตามันนะ หลุดหมดละ เป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาประมาณ เก้าสิบ เซน สองท่อนนะ เพื่อกระจายน้ำหนักก็คืออีก อีกช่องหนึ่งข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอานวมอันนี้ไปปูบนนี้ แล้วก็หุ้มด้วยหนังแค่นั้นเอง หุ้มด้วยหนังอันนี้นะ ส่วนเก๊ะเดี๋ยวเราก็ตัดไม้ที่เหลือจากคราวที่แล้วที่เราเอาไปทำชั้นวางเนี่ย ก็มาทำเป็นเกะลิ้นชักเนี่ย ก็ดึงออกมาได้นะ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ก็ดึงออกมาสองข้าง เป็นเกะสองข้างนะ โอเค ไปดูกันต่อให้จบไปเลย รวดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือตรงกลางนี้เดี๋ยวยิงน็อต ยิงน็อต
Hey, oh, oh. Hey, oh, oh. Hey,
นี่เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะทดสอบนั่งให้ดูนี่นะครับ นั่ง นั่งได้ปกติเห็นไหม แข็งแรงนี่นะ นั่งแบบสองคนนะ
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, yeah.
เราก็ทำเย็บขอบเย็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็คือใช้ปืนยิงเนี่ยครับ แล้วก็ได้เป็นที่นั่งด้านบน ก็คุณพ่อได้ทดสอบแล้วว่ามันนั่งได้นะ ก็คือนั่งได้ตามปกติเลยตอนนี้นะ ก็ห่อหุ้มนี่ก็นั่งได้ ก็แข็งแรงนะครับ มีคานค้ำกลางก็เดี๋ยวเราจะทำเก๊ะตรงนี้กับฝั่งนี้นะ ก็ยาวประมาณเท่านี้เพื่อเป็นที่ใส่ของอาจจะใส่ถุงเท้าใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำเก๊ะก็คือเดี๋ยวเราทำเก๊ะปิดหน้าตรงนี้นะ เราจะดึงออกมาได้สองข้างนะครับ นี่นะ นี่ก็ติดรางสไลด์นะครับ ก็ติดขันน็อตเป็นรางสั้น ตอนนี้เราก็ได้เกะแล้วนะครับ ก็ที่เราประกอบไว้ก็เดี๋ยวเรามาปิดแผ่นแผ่น ข้างหลังมันเพื่อจะได้ใส่ของได้นะครับ ซึ่งอันนี้ของคุณพ่อเนี่ยไม่มีไม้อัดสามมิลนะ ก็จะใช้เป็น ตัวพาสูตรเหลือๆจากงานของลูกค้านะครับ ที่มันเป็นไซส์เล็กแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาทำแทนนะครับ เพราะว่าเกียร์นี้เราก็จะไม่ได้น้ำน้ำน้ำหนักเยอะนะ นะก็ตอนนี้คุณพ่อก็ประกอบไปข้างหนึ่งแล้วก็ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เป็นเกะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูตอนนี้ยังไม่ทำที่ดึงนะ อันนี้เป็นเกะแบบนี้ เนี่ยเราก็เปิดเกะออกมานะ นี่เป็นแบบนี้ หน้าตาของเกะก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ยหน้าตาของเกะก็เป็นแบบนี้ก็ใส่ของใส่ถุงเท้าใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้ หรือจะเป็นที่เก็บของด้านใต้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีเกะไว้เก็บของเล็กน้อย แล้วก็ไว้นั่ง ถ้าเกิดเราเป็นชั้นวางรองเท้าเราก็วางรองเท้า ถ้าไม่พอเราก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะ ก็ได้เป็นชั้นวางรองเท้าสองชั้น ก็จะวางได้ประมาณสักทั้งหมดแปดคู่นะ แล้วก็มีที่เก็บของ แล้วก็ที่นั่งใส่รองเท้า เดี๋ยวเบื้องต้นคุณพ่อก็จะตัดมันออกก่อนนะ แยกมันออกก่อนจะได้ไม่เกะกะเทอะทะ ก็น่าจะประมาณนี้ คือข้อดีของพาสวูดก็คือ มันกันน้ำ แล้วก็ มันตัดง่าย ไม่ต้องใช้เลื่อย ไม่ต้องใช้อะไร ก็คือเรา เอาคัตเตอร์กรีดได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ควรจะต้องอยู่ข้างในไง แต่คุณพ่อไม่ได้ไม่ได้บาก ไม่ได้บากร่องเหมือนที่ใช้วงเดือยบาก ก็เราก็ปิด เพราะเราเอาแบบ ง่ายๆแบบบ้านๆนะ แล้วก็ให้มันดูดีแค่นั้นเอง นะ เราก็ ยึดน็อตไปเลยนะ เป็นเกะ นะ เป็นเกะสองอันประมาณนี้ นะ เราก็ได้เกะสองอัน แล้วก็ขบวนเป็นเบาะนั่งนะ เดี๋ยวเราก็ทำการเจาะตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเจาะไอ้ตัวนี้ใส่ไปนะครับแต่นี่ก็คือเบาะหนังที่เอาไว้นั่งนะ ก็ซื้อมาปูรถ แล้วก็ คลุมรถแล้วก็ไม่ได้ใช้ละมีผ้าคลุมรถอีกผืนหนึ่ง วันนี้เราก็มีน้ำยาดีๆต้องขอบคุณ เค พี นะ เขาทำน้ำยานะเป็นแว็ก all in one นะ ก็คือขวดเดียวเนี่ยมันใช้ทำได้อะไรได้บ้างก็คือสามารถแว็กเบาะหนังนะให้ดูเงางามใหม่ขึ้นมาเลยนะแล้วก็พวกคอนโซลดำอย่างเงี้ยนะดำสนิทยางก็ดำสนิทนะ อ่าแล้วก็คอนโซลภายในรถนะและแม้กระทั่งพลาสติกสีดำเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูตามข้างบนเนี่ยมีอย่างเงี้ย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 แล้วก็อย่างเงี้ย ลองดูว่ามันเหมาะสมไหมนะว่าแบบเนี่ยรองเท้าเด็กนักเรียนเนี่ยอนุบงอนุบาลเนี่ยก็แว็กได้นะหรือรองเท้าคุณผู้ชายที่ทำงานหรือคุณสาวๆที่เป็นรองเท้าหนังก็แว็กได้นะเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะใหม่ขึ้นไหมนะนี่มันก็ยังสกปรกอยู่แต่ถ้าใครจะสนใจน้ำยาตัวนี้นะสั่งซื้อไปทางข้างล่างตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะรู้สึกตอนนี้มีโปรดีๆด้วยนะก็ลองโทรเข้าไปติดต่อดูก็ได้นะมันใช้ดีตอนเนี้ย มันเลอะมากเลยข้อดีของมันคือ น้ำยามันเนี่ยนะถ้าเราปกติเนี่ยถ้าเป็นแว็กรถเนี่ยแว็กภายในก็คือส่วนภายในนะแต่ถ้าเป็น ตัวนี้มันสามารถเอามา ลงล้อยางดำได้เลยดำสนิทนะแล้วก็โดนน้ำได้นะไม่หลุดไม่ลอกนะแล้วก็มันอยู่ได้เป็นแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำยาข้อดีของน้ำยาตัวนี้คือไม่เหนียวเหนอะหนะครับก็คือแว็กปุ๊บก็ซึมลงเนื้อวัสดุเลยนะยิ่งอะไรที่เป็นสีดำนี้ได้หมดเลยนะมันยิ่งดูดำสนิทดูสวยงามเงางามขึ้นมานะแต่ถามว่าเอ้า เป็นสีอื่นได้ไหมได้นะเพราะว่า ตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่าต้องเป็นสีดำอย่างเดียวเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นสีดำข้อดีของสีดำคือมันจะเห็นชัดแล้วก็เงาสนิทอย่างพลาสติกดำยางดำพวกกรอบคอมพิวเตอร์คีย์บงคีย์บอร์ดเนี่ยเอาไปเช็ดแว็กได้เลยนะ เนี่ยก็ดำสนิทเลยนะเนี่ยไม่รู้จะดำไงละ นะบีบน้ำยาเช็ดนะ เช็ดให้ทั่วเลยนะเดี๋ยวคุณพ่อจะให้ดูข้างบนว่ามันดำสนิทจริงๆ ดูนะเนี่ย ดำมากเนี่ย ดำสนิท เนี่ยถูตรงไหนที่ไม่ไม่ดำเป็นกระด่างกระด่างก็ถูไปฟื้นฟูอย่างหนังนะดูแลหนังด้วยเนี่ยนี่นะแล้วก็เนี่ยไม่ติดมือไม่มีเหนียวเหนอะหนะเลยเห็นปะ เนี่ยไม่มีคราบเหนียวเลยเนี่ยปกติมันจะต้องมีมันมันมาติดมือนี่ไม่มีเลยนะเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะจับดูได้นะ ก็ ลองดูแล้วกันใครสนใจก็ติดต่อไปข้างใต้เนี่ยเบอร์โทรเนี่ยนะ All in one wax ก็ใช้เนี่ยดีดีไม่รู้จะบอกว่าดียังไงลองไปหาซื้อใช้ดูแล้วรู้ว่ามันดีแค่นี้แหละบอกได้แค่นี้ว่ามันดี นะลองเข้าไปดูเอานะ All in one wax ก็เนี้ยประมาณนี้เงาขึ้นมาแล้วใหม่เลย โอเคนะเดี๋ยวเรามาเจาะนี้นะก็ได้จบแล้วก็ได้เสร็จสักทีนะกับเก้าอี้ตัวเนี้ยที่เป็นที่นั่งแล้วก็มีเก๊ะแล้วก็จะวางรองเท้าก็ได้หรือเราจะวางของข้างใต้ก็ได้นะ นี่นะเดี๋ยวเราก็มาเจาะตรงนี้นะมันก็เนี่ยอันนี้ ก็คือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ตัวเนี้ยอันนี้ของ มิสเตอร์ diy นะ ก็ หาซื้อได้สิบกว่าบาทนะที่ มิสเตอร์ diy นะซื้อของบ่อยจริงๆน่าจะเข้าแล้วนะ
Can't go on without you.
โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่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 เห็นไหมโอเคก็เปิดได้นะ เนี่ยเปิดมาก็ใส่ของไว้นะ ข้างในนะ เป็นพวกอุปกรณ์ล้างรถทำความสะอาดรองทงรองเท้านะ นี่นะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ ง่ายๆเองเนี่ยเห็นไหมด้วยไม้โครงไม้นะ ใช้ไม้จอยมาทำให้มันเกิดดีไซน์สวยงามนะ แล้วก็เบาะหนังที่คุณพ่อเหลือกับโฟมเหลือนะ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะ เนี่ยแล้วก็นั่งได้จริงรับน้ำหนักได้นะ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วไม่มีอะไรมากเลย ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ วันนี้ครอบครัวน่ารักนักออกแบบก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับ ใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไปแล้วคราวหน้าคุณพ่อทำคลิปอะไรอย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันนะครับ ส่วนน้ำยาใครสนใจอย่าลืมกดโทรเข้าไปนะ ที่เบอร์ข้างใต้นี้นะ โทรเข้าไปสอบถามเอาได้เลยครับ ไปแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็สวยงามเนี่ย การวางรองเท้าสองด้านนะ ฝั่งนี้ก็วางรองเท้านะ แล้วก็นั่งนะ นั่งได้ด้วย นั่งได้จริงนะ ไม่หักนะ นี่นั่งได้สบาย พอนั่งอยู่นะเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าว่าทำอะไรกัน